เคยสงสัยกันไหมครับว่าบริษัทเทคใหญ่ ๆ อย่าง Tesla หรือ Sony เนี่ยเขาจัดการกับข้อมูลจำนวนมหาศาลของเขากันยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ กับ ClickHouse ฐานข้อมูลประสิทธิภาพสูงที่เป็นเหมือนอาวุธลับเบื้องหลังความสำเร็จของบริษัทเหล่านี้ เคยเจอปัญหานี้กันหรือเปล่าครับ แดชบอร์ดที่เคยโหลดเร็วปรี๊ดตอนนี้กลับอืดเป็นเต่า ต้องนั่งรอกันเป็นนาทีนาที หรือบิลค่าคลาวด์ที่ดูเหมือนจะบานปลายไปเรื่อยๆ ทุกเดือน อืม ถ้าเจอแบบนี้อยู่แล้วก็มันเป็นสัญญาณชัดเลยครับว่า ฐานข้อมูลแบบเดิมๆที่ใช้อยู่ อาจจะเริ่มเอาไม่อยู่แล้ว ใช่เลยครับ ในยุคนี้ที่ใครๆก็บอกว่าข้อมูลคือทองคำการวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ได้เนี่ยคือหัวใจสำคัญของธุรกิจเลยนะ แต่พอข้อมูลมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ความท้าทายมันก็เพิ่มขึ้นตามมาเป็นเงาตามตัวเลย ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เครื่องมือแบบเดิมๆ มันเริ่มจะไปต่อไม่ไหวแล้ว และนี่แหละครับ คือที่มาของพระเอกของเราในวันนี้ ClickHouse ฐานข้อมูลที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะเลย ถ้าจะให้พูดง่ายๆเลยนะ ClickHouse ก็คือฐานข้อมูลประเภท OLAP ที่เปรียบไปแล้วก็เหมือนกับรถแข่ง Formula วัน ในโลกของข้อมูลเลยครับ คือมันถูกออกแบบมาเพื่องานวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ที่ต้องการความเร็วแบบสุดๆ โดยเฉพาะเลย จุดเด่นของ ClickHouse เนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องความเร็วอย่างเดียวนะครับ แต่มันยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะมาก เพราะมีการบีบอัดข้อมูลที่ดีที่สุดในคลาส ฝั่งนักพัฒนาก็แฮปปี้ เพราะว่ามันใช้ภาษา เอส คิว แอล ที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว แถมยังเป็น Open Source แล้วก็เชื่อมต่อกับเครื่องมืออื่นๆ ได้เป็นร้อยๆ ตัวเลยครับ เอาละแล้วอะไรล่ะ คือเคล็ดลับที่ทำให้ ClickHouse มันเร็วแรงได้ขนาดนี้ มาครับ เรามาไขความลับนี้ไปพร้อม ๆ กันเลย ก่อนอื่นเลยเราต้องมาทำความรู้จักกับคำว่า OLAP กันก่อน มันย่อมาจาก Online Analytical Processing ฟังดูยากใช่ไหมครับ ไม่เป็นไร ลองนึกภาพตามง่ายๆแบบนี้นะครับ ถ้า OLTP คือพนักงานแคชเชียร์ในร้านสะดวกซื้อ ที่เน้นการทำรายการทีละเล็กทีละน้อยให้เร็วที่สุด OLAP ก็จะเหมือนนักวิเคราะห์ที่นั่งอยู่ในออฟฟิศคอยดูภาพรวมของยอดขายจากทุกสาขาทั่วประเทศเลยครับ ภาพยังไม่ชัดใช่ไหมครับ โอเค ลองนึกแบบนี้ดู ฐานข้อมูลแบบเก่าที่เป็น row oriented เนี่ย มันเหมือนเราอ่านหนังสือทั้งเล่มทีละบรรทัดไปเรื่อยๆ แต่ ClickHouse ที่เป็นแบบ column oriented มันเหมือนเราเปิดไปที่สารบัญเลยครับ อยากรู้เรื่องยอดขายก็โดดไปอ่านแค่คอลัมน์ของยอดขาย เห็นไหมครับว่ามันเร็วกว่ากันคนละเรื่องเลย เวลาที่เราต้องการวิเคราะห์ข้อมูลแค่บางส่วน แล้วผลที่ได้คืออะไรน่ะล่ะครับ ความเร็วที่ต่างกัน อย่างน้อย ร้อย เท่า ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ร้อย เท่า นี่ไม่ใช่ตัวเลขที่พูดกันขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่เป็นตัวเลขที่พิสูจน์กันมาแล้วจริง โอเค ทฤษฎีพอแล้ว ทีนี้เรามาดูกันของจริงดีกว่าว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ เขาเอา ClickHouse ไปทำอะไรกันบ้าง ต้องบอกเลยว่าด้วยความสามารถที่มันรอบด้านมากๆ เนี่ย ClickHouse พร้อมชนทุกปัญหาข้อมูลในยุคนี้จริง ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลแบบทันทีทันใด ไปจนถึงการพัฒนา เอ ไอ เลยทีเดียว อย่างแรกเลย งานถนัดของเขาเลยครับ Real Time Analytics นึกภาพตามนะครับ แดชบอร์ดขายของบน e-commerce ที่แสดงยอดขายกันแบบวินาทีต่อวินาที หรือระบบตรวจจับทุจริตของธนาคาร ที่ต้องประมวลผลข้อมูลเป็นล้านล้านรายการในแค่พริบตาเดียว งานแบบนี้แหละครับ คือสนามเด็กเล่นของ ClickHouse เลย ต่อมาคือเรื่อง observability ครับ ในโลกของแอปพลิเคชันสมัยใหม่ที่มันซับซ้อนมากๆ เนี่ย การจะเข้าใจว่าระบบทำงานเป็นยังไงเนี่ยสำคัญสุดๆ ClickHouse ก็เข้ามาช่วยตรงนี้แหละครับทำให้เราเก็บข้อมูลพวก logs metrics traces จำนวนมหาศาลได้สบายๆ แล้วก็เอามาวิเคราะห์ได้เร็วปรื๊ด แถมยังมีเครื่องมืออย่าง ClickStack มาช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นไปอีก ไม่ใช่แค่นั้นนะ มันยังทำหน้าที่เป็น Data Warehouse ประสิทธิภาพสูงได้ด้วย คือมันช่วยแบ่งเบาภาระงานวิเคราะห์โหดๆจากระบบเก่าได้ ทำให้เราวิเคราะห์ข้อมูลได้ลึกขึ้น เร็วขึ้น แล้วก็ที่สำคัญประหยัดเงินขึ้นด้วยครับ แล้วก็มาถึงยุคของ เอ ไอ นะครับ ความสามารถอย่าง Vector Search หรือการค้นหาข้อมูลที่มันคล้ายๆกันเนี่ย กลายเป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้เลย ซึ่ง ClickHouse ก็ทำเรื่องนี้ได้ดีมากๆ เร็วสุดๆ เหมาะมากที่จะเอาไปเป็นพลังขับเคลื่อนเบื้องหลังแอปพลิเคชัน เอ ไอ เจ๋งๆ ครับ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้พูดลอยๆนะครับ แต่มันพิสูจน์มาแล้วโดยบริษัทเทคระดับโลก เราลองไปฟังเสียงจากผู้ใช้งานจริงกันดีกว่า ไม่ว่าจะเป็น Tesla ที่ใช้ ClickHouse วิเคราะห์ข้อมูลจากรถยนต์นับล้านคัน Lyft ที่ใช้วิเคราะห์ข้อมูลการเดินทาง หรือแม้แต่ Anthropic ที่ใช้สร้าง เอ ไอ ระดับท็อป ทุกเจ้าต่างก็เลือก ClickHouse เพราะเชื่อใจในประสิทธิภาพ ความยืดหยุ่น และความง่ายในการใช้งานของมันครับ อย่าง Anthropic นี้ถึงกับบอกเลยนะครับว่า ClickHouse มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งที่ช่วยให้เราพัฒนาและเปิดตัว Claude สาม ได้ ชัดเจนเลยนะครับว่าในโลก เอ ไอ เนี่ยเขาเจ๋งจริง ส่วนทางฝั่ง Tesla ที่เรื่องความน่าเชื่อถือนี่ต้องมาเป็นระดับหนึ่ง ก็บอกว่า ClickHouse นี่คือตอบโจทย์ทุกอย่างเลย ทั้งเร็ว ทั้งทน ทั้งพร้อมใช้งาน คือมีครบทุกอย่างที่เราต้องการ โอ้โห เป็นการการันตีคุณภาพแบบสุดๆ เลยครับ และสุดท้าย Lyft ก็สรุปได้ดีมากเลยครับว่า การใช้ ClickHouse เนี่ยทำให้ประสิทธิภาพเราดีขึ้นเยอะมาก แถมยังช่วยบริษัทประหยัดเงินไปได้อีกมหาศาล นี่แหละครับ คือสิ่งที่ทุกธุรกิจอยากได้ทำงานเร็วขึ้น แต่จ่ายน้อยลง พอได้เห็นความสามารถของ ClickHouse กันไปเต็มๆแล้ว หลายคนคงเริ่มคันไม้คันมืออยากจะลองใช้กันแล้วใช่ไหมครับ มาดูกันเลยครับว่าเราจะเริ่มต้นได้ยังไง หลักๆ แล้วมี สาม ทางเลือกนะครับ หนึ่ง. สำหรับคนที่ชอบความสะดวกสบาย ไม่อยากดูแลอะไรเอง ไปที่ ClickHouse Cloud เลยครับ จัดการให้หมดบน Cloud เจ้าใหญ่ ๆ สอง. สำหรับสายลุย มีทีมพร้อม อยากควบคุมทุกอย่างเอง ก็จัดเวอร์ชัน Open Source ไปเลยครับ ฟรีด้วย และสุดท้ายสำหรับคนที่แค่อยากลองเล่นเร็วๆ ยังไม่อยากติดตั้งอะไรวุ่นวาย ก็ใช้ ClickHouse Local ครับ ง่ายมากๆ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้คิดกันเล่น ๆ ครับว่า ถ้าเราสามารถวิเคราะห์ข้อมูลได้เร็วขึ้นเป็นร้อยเท่า เราจะเอาไปสร้างนวัตกรรมอะไรใหม่ ๆ ที่มันสุดยอดขึ้นมาได้บ้าง อาจจะเป็นระบบแนะนำสินค้าที่รู้ใจเราสุดๆ หรือการแพทย์ที่แม่นยำขึ้นจนน่าทึ่ง ความเป็นไปได้มันไม่มีที่สิ้นสุดจริง ๆ ครับ